โอ้งามงามงาม
เริ่ม
น่าน่าน่าไปฮอดพูพี่น้องน้อยน้อยได้หลายเนาะ
อืมสี่ไหม
สบายดีทุกคน สบายดีตอนเช้า มื้อนี้ Larnoy ก็จะพาทุกคนไปหาเห็ดตาบอีกคือเก่า เสาร์ที่สามแล้วไปมื้อนี้ก็ไปกับสาวตุลาเด้
ตุลาสบายดี
สบายดีป้าลุงทุกคนวันนี้ชาตุลามาหาเห็ดตับ
เดี๋ยวเบิ่งยกมาเบิ่ง
ก็เอาแบบนี้หน่อยหนึ่ง
เฮามาป่าแล้วก็มืด
เห็ดตับ
เลาะมาฮอดนี่จะเห็นอยู่นี่ทุกคนอ้าวมาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยนี่มือมันอยู่
หาตรงนี้นะ
หามือมัน
นะ โอ้กำลังจุ่ม
กดกดกด
อืมโอ้งามงามงาม
เริ่ม
น่าน่าน่าไปฮอดพูแถวนั้นเลยเลาะไปเบิ่งอยู่ทางนั้นนะ
ว้าวเห็ดตา
เออขนาดตุลายีบแล้วมันกำลังพ่น
บ้าเต้นะ
อืม
เจ้า
งานอยู่งานอยู่มันกำลังพ่นนะจุ่ม
ตัวจิ๋วเห็ดตับตัวจิ๋ว
อือฮึ
เอ้ยอุ๊ยลงหกปาก
อืมเห็ดตับจิ๋วทั้งหมดเนาะ
อืม
อืมนี่กระตาน้อยจี้มาจ้ะค่ะกระตาเพื่อกระตามัดได้ไปหามื้อนี้
เอ้ยหาหักไหม
เอาจี้มา
ลูกไหลว้าว
อืมที่เลิกบังดู
นะ
โอ้งามเนาะน้อยน้อยน้อยเนาะอืมลูกในแต่ละมื้อนะเอามาหานะลุงกินแต่ที่โอ้น้อยหนึ่งทุกคนเออหมู่อยู่นี่นะหมู่บ่หลายหมดละชาตุลาไปนี่ท่าน
เออเออ
ตุลาเห็ดอีแล้วแต่ตุลาอยู่เตอผู้เอาเห็ดอยู่หันยังบ่หมด อ่านแม่ตัวนี้นะ
นะเอ้ยของมือ
อืมตุลาเอานี่นะ เออ อ่ะกระตาเพื่อกระตามาดู
หักไว้เอาก่อน
นะถือมาทางนั้นนะ คือเรื่องหมูน้อยที่เนาะตัวนี้เนาะ
ตัวนั้นสมูหลายเติบแต่ว่าหันกะเฮาบ่ได้หาบ่คักนะ
อืม มืดแล้วมันพันได้พ้นมันยังจุ่มอยู่
เอาแหละ บ่หมดอะ
อาจี้มานะ
บ่ได้หาบ่คักบ่ได้ เดี๋ยวนี้เราอุบลงเลย
โทรศัพท์
ไปแบบนี้แหละ
ปกติเห็ดตาบน้อยนี่นะอ้อหมูยื้อ จอบอยู่บ่อนนี้นะสามมือสี่มือหาก่อนนะก็จอบเห็ดตาบเอาก่อนกับบ่อ้อ แถวๆนี้นะ นี่ทุกคน
ได้แต่มันเอานะ
นี่เห็นแล้ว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 นี่หมออยู่นี่เธออ้อโซสามดอก นะเท่านี้แหละ
เอ้ย
ปกตินะอ้อหลายใบยบนนี้นะ
ยังยังมีมีมีอยู่ บ่ไก่เด้อ
น่ะอ้อเท่านี้แหละ
บ่ไก่เด้อมีมือมันอยู่
หามึงรู้สมูนะ เฮ้อเฮ้ออ้อตัวนี้ก็เป็น
โอ้ยมันมี
อยู่บ่อนนี้แหละทุกคนละน้อยมาจบวันนะบุนี่โอ้เร็วเห็นเร็วเห็นเร็วนี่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 
ว้าว
นี่หัวออกมานี้นะ มาอีกแล้วมาอีกแล้วมันหมู่บ่หลาย
ได้เถอะ ได้บ่ละน้อย
บ่ตัวนั้นเสือหลายอยู่ใดเอาไปแล้วนี่นะ
ได้บ่ละน้อย
อืม
ไม่มีอีกไหมคะ
เบิ่งดูตุลาทางพุ่นน่ะ เห็นบ่
บ่ เห็นแล้ว ว้าว ว้าว เห็นแล้วเห็นแล้ว
เห็นบ่ นั่นน่ะมันกำลังอ้อหน้าน้อยๆมันน่ะ
บอเตะ บอเตะว้าว
มืดฝนมาเลยทุกคนนะผู้ กับปื้อปื้อ เห็นหุงเลยแบบนี้กะ เห็นหุงเลยนะเนาะ
อืม ว้าว
โอ้เห็ดตับน้อยเห็ดตับจิ๋วนี่
โอ้ยแต่ของแท้
อืม จอบบ้านเนี่ยหัวอ้อมาอ้อมานี้
น่าอยู่นี่บักหลายดู
ไอ้คีบเอามันกำลังผล
น่าพอพอดีนะ
อืมนะนะอืมอืมกำลังอ้อนะ เข้ามาเมื่อวานนี้มันบอกว่า มาอ้อมานี้
เอาเห็ดจุ่มน้อยๆนั่นน่ะนะแถวนั้นน่ะ พอเอ้ย พุ เอ้ยเอ้ยพุพุ
ไปเก็บเอา
เอาแค่นี้ก่อนนะ
ก็ก็ก็พี่เลือกปักเออน้ำน้ำ
ถาม
น้ำค่อย น้อยน้อยนะ
ตัวนี้ปีปี
ปลาไปเฮ้อมันเยอะกะ มี
อุ้ยบุปลานะ
สิมีคนมาเอาทุกคนเอาปลาไปได้ อือน้อยจะเจอ
น้อยจะเลิกก็ต้องเอา
จิ๋วจิ๋วมัน
ถึงน้อยไหม
อืม อ่ะเอาตุล่ะ เมื่อได้บ่
ว่างอยู่
น่ะ อือ
นี่เดี๋ยวเออเออ
มันน้อยน้อยนะพี่น้อง
ตัดน้อย
น้อยน้อย
ตัดจิ๋วเหรอ
เอาปีนะแบบปลาพอดีมันหอมผู้ เยอะเติบเยอะได้อยู่
อ่า
ไปฮอดชิเด้อ
พี่
ยังได้จังว่านะ ฝนมาแล้ว ปกแป๊กแป๊กมาแล้วฝนนะ
สาย ฝนตกแล้ว
อืม ฝนตกมาเนี่ยเอเธอเห็ดตาเปื่อยนี่
เอาให้ตาปะ
แดดตัวแรงวาดนี่นะ แดดแล้วก็พอดีเห็ดตาบอ้อฝนตกมาเชื่อวันนี้
เอาให้ตาปะจังมือ
น้อยย่อยได้เห็ดก็เห็ดตาบหาสองไอ้น้อง หาตุลา มีแต่เห็ดตาบจิ๋วทั้งหมด
เฮ้
ลุงก็กินปะ เลาะเฮานี่แล้วก็เลาะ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 ลงเตอร์พุ่นแหละ
เราลองหืน
อืม เลาะมือเลย ที่เฮาไปดงนี่ก็เพื่อสิฮอดเพื่อหน้าก็ไกลเติบ
อ้าวป้องผู้โอนป้องผู้
วานนี้พะเท่ามืดมื้อนี้พะได้อยู่ตัวจุ่มนะมันอ้อมันอยู่เห็ดตาบกะ อืม กะเล็ก อีกอีกอยู่
ทะเล
แดดออกแล้ว
ทะเล
เมื่อกี้นี้พอคือมืดคือมา น่ะจิ๊กจิ๊ก
ทะเลมันแล้วเลย
นี่มาฮอดโฉนมันนี่ก็เห็นอีก
ตัวนี้จิ๋ว
บ่อนบอริงเอาคืนนี้เมื่อคืนนี้บอริงมาก้านตอนนี้นะ
นะตัวจิ๋ว
อืมเอา
ว้าว งามมากเลย
อืม อืม
ระวังอีกนะ
นั่นแหละ อ่ามันกำลังพ่นน้ำอยู่ มา งามมันดีเนาะ
เออแถวนี้ก็มี
อ้าวเล้าบัดนี้ ว้าวอันนี้เห็ดเบาลิงไม่เฮาละหน่วยเบาเบาลิงกับหมานเนาะ เท่าไหมล่ะ บานล่ะตัวบานตัวจูมปนกัน อืมพอได้แกงทุกคนบ่ได้หลาย จิ๋ว อืม โอ้ย เห็ดเฮากะ เลาะแล้วแล้ว แม่น้อยเว้าสีหนึ่งอันนี้นะ ข้าวยาแล้วก็เฮาสิไปหาเห็ดอีกทุกคน เห็ดน่ะก็ยังบ่ทันได้นึ่งนะสิปาเฮิ่นสาวนึ่งเฮาละไปหาต่ออีกถ้าตุลาก็ไปแล้ว เป็ดเพิ่นนี่นะมักกะถุนมักกะติก โอ้ย กำลังกุมมัด เออบอดี้คือทรงผมไหม
สวัสดีทุกคน
เฮ็ดไปเลยนะ
เฮ็ดมาจากไหน
โอ้รอได้วันนี้ได้เพราะว่าตัดผมเพิ่มเมื่อเช้านี้ เบ็ดอันนี้นะ บ่ทันได้เหลาขั้นแล้ว เบ็ดคิดเบ็ดคิดละเบ็ดเชือกบ ไปหอบนี้ไปกับเบลลิงทุกคนบ่ว่าสิมาหรือบ่ ไปหาเห็ดทำกันอีกคือเก่า หาเห็ดออกแล้วก็หาแต่เห็ด
คือของขบวนที่สาม
เออ ก็เห็นในทางทางไปทางไปทางไป ไปง่ายอยู่แล้วเนาะทางเลยเถอะ โบลิ่งพาบนไปนะพลัง เฮาหาหน่อไม้เท่านี้ได้ตอนน้ำท่านได้หลายนะ กำลังอยากตอนน้ำได้แห้ง ห่าน หน้าหน่อไม้ ผมจนคว้า
ต่อผมพึ่งมันเฉยๆไม่ได้เฉย
อืม เงาะโหนะ ตอดอีวานี่เถอะ
นั่นแหละตายเลย โอ้ ทางนี้
อ้าวตัดได้เชื่อนั่นน่ะ
ไปทางโลกนรกสูง พวกนี้ทางขึ้นสวรรค์ คืออยู่ขึ้นสวรรค์นะคือ
ทางไปสวรรค์มันหกทางไปนรกมันแปน
คือฟ้าปะเนี่ย คนชูมาทางสวรรค์ สวรรค์เฮตับ เฮตับไอ้เนาะ คนเขาบอกว่าเขารู้จัก
เห็นน้อยหนึ่งทุกคนนะทางก็อ้อจุ่มมัน บูลิงรอดองตรงนี้เตอ ตาบน้อยนี่กะ บ่ละ ตาเป็นแต่ขี้เยื่อบนปลาเหล่ามา เอาลำกระเจ้าทุกคน หูจุดโหนงบนปลาเหล่านะ นะ งามดีเนาะเอง มีกระป๋องมันเนาะ เอาเพราะว่ามันเป็นตัวแรกนะที่เขาหาเอาตอนเช้าพู้นตอนเช้าที่เราบ่ได้มาแถวนี้ เอาเลย
เนื้อมันกำลังขึ้นนี่นะเขาทำได้อ่างแล้ว
อื ม มันกำลังอ้อ
แนวก็มีที่นี่ อืมอืม อืม
อืม
อืมน่าตีน่ากำลังเลย
นาดีจี้มาแล้วตัวนี้ อืมหน่อยดื้อลูกดูลูกดื้ออยู่นะ
น้อยไปน้อยข้างบนยอมแพ้
มีดมีจะพูดเอาให้เนี่ย นั่นน่ะนี่จิ้มให้เนี่ย
สาวกะหรี่ลี แม่นบอกเอานะ
อืมไม่ต้องเอาเลย มันแล้วก็อีนะ
เออเอาก็ได้ละ
อืมก็บ่ได้หลาย
เอาก็เอา
เอาไม่ตัวใหญ่นะก็ใส่ได้เลย เด้มันบ่พอเนาะแบบใหญ่ๆ
อืมเอากับพี่มาคุดมันก่อน เดี๋ยวจะบอกเขาเจ็บนะเขาหาคน จนนี้เขาแสนเต็น
หมดเลย หมดเลย เลาะทั่วที่ทั่วแดนทุกคนเลย
ไม่ใช่
เมยล่ะ มันบ่เคยไปก็ไปบ่แม่นเฮ็ดตาบแม่นเถอะ จะเจ็บท้อง เลาะมือไปนี่นะได้น้อยเดียว เมยไปดิ้ง ไปหอบโลกธาตุ จุดค่ำ ไปตั้งแต่สองโมง มาเลย เฮ็ดเฮากับเฮ็ดเบาดิ้งน้อยๆหนึ่ง เฮ็ดในสาวไม่เท่าเลย อ่ะนี่ก็คือไม่เท่าเลาะ เลาะขี้ดินเอา อืม มีแต่เฮ็ดน้อย
นี่ก็ของอีเล่ เก๋
สตุลาก็มาแล้วทุกคนเดี๋ยวจะขึ้นเบิ่งเฮ็ดเพิ่นอยู่เฮือนบ่มีซ้อมแล้วล่ะ ได้หลายเนาะ
อืมสี่ไหมสามสี่
สี่คน สาวกุ้มทำดี อันนี้เฮ็ดสตุลาทุกคนอืมสตุลาก็หมานอยู่ได้เนาะ หลายคนโฮมกันผู้ใดพอแกง เฮ็ดเฮาเรามาแล้วละส้มขี้ดินเอาแล้วละ แกงเฮ็ดคือเก่ามื้อนี้กะ เดี๋ยวเราสินึ่งข้าวกันมื้อนี้นะคะแล้ว สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้ส่ำนี้ขอบใจหมดทุกคนที่เข้ามาติดตามและรับชมเพื่อเป็นกำลังใจละน้อยเด้อเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้า บาย.